ออกให้ลูก
โอ้ย
แม่ใครควรตกใจ
แม่ตกใจว่าตอนรู้แต่ง
เดี๋ยวเราจะได้ไปกินข้าวกันเดี๋ยวผมออก
อันนี้เพิ่นเพิ่นมารอบนี้ม่วนที่สุดเป็นอย่างที่ม่วนที่สุดบอกนี่คือบ่าว
มอแมนที่อ่อยปัง
โมเมน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC ของแม่จูนนะคะแม่จูน Channel นะคะแล้วก็ลูกสาวสองคน
โกกิเบอรี่ Channel ค่ะ
น้ำตาลหวานน้อยค่ะโอ้ยเสียง
น้ำตาลหวานน้อยค่ะ
น้ำตาลหวานน้อยค่ะ
เอามือนี้เอาสิบางให้ฟัง
อ่ะ
สิบางให้ฟังสิบางให้ฟังสิบางให้ฟัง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 
ฟังได้เวลาผ่านเจกันละมั้ง
เอานะคะ มือนี้ ทำดีทำดีทุกคนเลยนะคะทำดีทุกคนเลยเดี๋ยว
ขอบคุณ แม่ดูอยู่ใช่ไหมคะ
อืมทำดีทุกคนเลยนะคะมือนี้จอบเบิ้งอยู่เนี่ยกระจกอยู่เห็นอยู่
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
อืม ยิ้มให้เบิ้งยิ้มให้เอ่ยนะคะพี่น้องยับกล้องเขาไม่นะโกกีมันไก่โพดเอาผมออกให้ลูกก่อน
ค่ะ โอ้โอ้โอ้
เจ็บไหม
ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่เป็น
ไม่มาดิ
มา โกกีมา
วายแม่ใหญ่จะเดิน แม่คนใหญ่สุด
โอ้ย
โอ้ยคือสิว่า
พี่วาง
โอ้ยคือ
ไม่หมายถึง
พี่วางสั่น
คือสิว่าไม่ยุ่ยค่าแท้
ไม่ ไม่หมายถึงว่า
หมายถึงอายุงาน
อ๋อจ้า
ใช่
เออ
การใช้งาน
ค่ะ หมายหมายถึงว่าอยู่ในวงการหมอลำ
อ่าลูกบอกคือเอาเอาแพทย์กล่องไปหาในโกกีจะบังที่ละบังที่ละแม่ใหญ่พุ่นน่ะอ้าวสวัสดีค่ะอยู่กับเพื่อนสามนิ้วลุยนะครับท่านเสียวผมบอกให้ลูก
เออ
โอ้ย
แม่ใครควรตกใจ
แม่ตกใจว่าตอนรู้แต่ง
เดี๋ยวเราจะได้ไปกินข้าวกันเดี๋ยวผมออก
อันนี้เพิ่นเพิ่นมารอบนี้ม่วนที่สุดเป็นอย่างที่ม่วนที่สุดบอกนี่คือบ่าว
มอแมนที่อ่อยปัง
โมเมน
กินข้าวข้าวก็บอกลูก
แมน มันก็เลยมวน
แต่เก่งว่ามันมาไปยกน้ำข่าวกันเลยงง
ไม่เอา
นะคะนี่ลุยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ลุยเจอกันกินข้าว
สร้างฟิว
ไปกินข้าวต่อพี่น้องมามามา
เออเดี๋ยวตีเอาผมออกให้ลูกกัน โอเคนะคะ
โอเคนะคะนะคะ
เดี๋ยว เอาผมออกทีละคนใครจะออกก่อนน้ำตาล
หนูก่อนก็ได้ไหม
น้ำตาลมันสีบ่ไหวแล้ว มาทำคลิปให้ FC ดูแล้วนะ
ค่ะ
มีคนถามหาเท้าสามคนนะคะ
ค่ะ
เหลือเหลืออีกสองคนได้บัตรเหลือตุ๋ยกับเคสได้บัตรนี่มือใดสีได้ทายน้ำเนาะ
มือใดน้อ
มือใดเนาะ
น่า
อืม
เสียงไหลไปเลยค่ะ จะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์
พรุ่งนี้เราจะโอ๊ย ไม่พูดดีกว่า
นะคะแม่
ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวจะมีอะไร หลายๆอย่างเนาะ
อ่า มือนี้นะคะ พี่น้องก็เป็นรอบที่สิบเก้าแล้วก็
อ่ะโกกีพูดเลย
ดูกันมีหลายบทบาทเนาะเท่าที่ได้ดูกันไปหลายท่านก็ได้ดูกันไปแล้วนะคะ
แกเอาไปบ่ แกเอาไปดีบ่
มีหลากหลายบทบาทหน้าที่มาก
บ่หมดกันเลยแม่โอ้ยแม่
ๆ เลยนะคะ พี่น้องคะกับ
แม่
<laughs> แกงลูกกูแล้ว
แกงยังนะแม่
แม่หนูว่าเอาไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวหนูจะไม่สระผมอยู่กับฉันนะ
ไปสระอยู่อุดรเหรอ
หนูจะสระตอนไหน
บอแม่นสารมื้อนี้ล่ะยังบ่แน่เพราะว่า
สระ อืม
เอามา
ใช่ค่ะแม่
เออเราต้องสระผมวันนี้ตอนเย็นเนาะ
อืม
ตอนเย็นยัง
เออเออเออ <laughs> เออละพี่น้องนะคะ
เออแล้วเออแล้ว
เนี่ยนะนะนะ
วันนี้น้ำตาลก็ทำดีทุกคนทำดีหมดนะคะ
ทำดีจนขาปี
อืมตอนเจ็บขาตอนลงมาเจ็บขา
ค่ะ
เจ็บแบบบ่ไหว
เดี๋ยวออก โกกิ
ดีใจมากๆเลยค่ะพี่น้องคะที่แบบว่า
สิหายหรอ
อ่า
มีคนรักเนาะ
มีมีคนรักแล้วก็เอ็นดูเรา
แต่ว่าคือคือคือหนูเคยเป็นแบบนี้อยู่อยู่อยู่โรงเรียนแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็สิเศร้าสิแหม
หนูหนูอย่าหนูพยายามอย่าหนีบ่อย
คือสิเศร้าเดี๋ยวมันก็เศร้า
หนูเจ็บเล็บครบไหมเพราะว่าหนูเป็นเล็บครบแล้ววันนี้หนูใส่เกิบที่มัน
เดี๋ยวมันก็เศร้ามัน
โกกีได้แต่งเป็นผู้ชายด้วยนะคะวันนี้นะ
ใช่เซอร์เซอร์ไพรส์ไหมล่ะทุกคนเซอร์ไพรส์ไหมล่ะเพื่อแฟนคลับเพื่อ
อืม
เอฟ ซี ทุกคนนะคะ
ยังเหลือเดี๋ยวก็จะไปถ่ายกับน้องตุ้ยกับน้องเคสด้วยนะคะ
เพื่อไหนเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแหละพี่น้องเพราะว่าก็
ช่วงนี้เฮ็ดหยังมีความสูงเฮ็ดไปเลยค่ะพี่น้อง
แม่น
ใช่
ตายไปเดี๋ยวสิบไดเฮ็ด
แม่จูนก็ได้เฮ็ดด้วยกันเด้
เอ
แม่จูนก็ได้รับหลายบทบาทด้วยกันเด้พี่น้อง
อ รับมูลิโชสองโช
แม่น
ไหนว่ามันก็สิเศร้าล่ะ
หนูพยายามอย่างนี้มัน
อันไหนคะแม่
ถ้าหนูเดินบ่อยยิ่งเจ็บ
มงลงนะคะที่มาคำว่ามงลงนะคะวันนี้
ตรงไหน มงลงมงลงแฟนคุณเต้ยเหรอเฮ้ย
บ่ มา มาหมายความว่าแบบอ่าได้ใส่มงแบบว่าก็มงลงสินะปกติบ่ใส่มง
เฮ็ดอันนี้บ่ อืมบ่ บ่แม่นมันเหี่ยเหี่ย
บ่ใส่มงกูจักเทื่อพี่น้องเพราะว่า
เราเรามามักใส่
มัน แม่มันมีอันใหญ่ๆสินะหนูก็ว่ามันบ่เป็นตาใส่สินะ
อะ ตอนนี้กำลังกำลังเอาผมออกให้
ค่ะที่จริงอะแต่งเป็นผู้ชายแล้วทีนี้
โทรศัพท์อยู่แล้ว
แบบจะได้จะได้ขึ้นไปเตยล่าวันนี้แม่จูนก็เลยมาพอดีแม่จูนก็เลยมาแต่งต่อให้ทุกช็อต
ทุกช็อตที่จูนมา
แม่ทุกช็อตเอาทุกช็อตทุกแมทเลยพี่น้องแบบทั้งเติมหน้าทั้งเติมคิ้วทั้งอันใส่ให้พี่ให้หนูนะคะก็ต้องขอบคุณ
น้ำตาลสวยไหมวันนี้
สวยมากค่ะชุดสวยด้วย
สวยค่ะ
สวยนะคะ
ขอบคุณแม่ๆที่ตัดชุดมาให้หนูนะคะ
เอาสุดคือโปเปื่อยเลย
ขอบคุณข้าเจ้าในเด้อลูกเด้อ
จ้า
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณตลอด
ก็แม่แม่ก็อาจจะบอกว่าบ่อยากบ่อยากออกสื่อสินะบ่อยากออกสื่อแบบว่าอันทางอันโซเชียลแต่ว่าก็ต้องขอบคุณนะคะ เอฟ ซี น้องโกกิและน้องน้ำตาลเนาะในนามในนาม เอฟ ซี ของพวกเรานะคะก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะใจดีและเอ็นดูและเมตตาพวกเรามาตลอด
ถ้าวันหนึ่งแม่ไปเมืองนอกพวกหนูจะคิดถึงแม่ไหม
ก็ไปกับแม่เลยค่ะ
คิดถึงก็ไปกับแม่เลยค่ะก็ตามแม่ไปแม่ก็แม่ก็มาจองพวกหนูไปเลยตามเอาพวกหนูตามไปเลย
เอา เอาตุลาสิได้ไปละดิ
โอ้ยหนูจะไม่ได้ตามแม่ไปบอก
พวกหนูสิบ่คิดฮอดบ่
กินหอดแล้วเนาะ
สิมีคนให้อยู่มั้งคนลังคน
สิบ่ได้อัน อันนี้บอกสิบ่ได้ตามกันไปบ่แม่
สิมีคนน้ำตาคลออยู่มั้งแม่จูนไปกันเลย
น้ำตาย่อยโปก
อ
ก็จะบอื
เลย
ม
กว่าแม่ฝากเอาของฝากมาด้วยอย่างแบบนี้
โอ้
ปกติจะแม่หน่อยสมัยฟังได้ไหมแต่แบบอันมีเวลาให้พี่น้องหรือว่าญาติไปเมืองนอกสิแม่กลับมาจะกินยังบ่อยากกินช็อกโกแลต
ย เอาของแม่เบลเยียมช็อกโกแลตอร่อยเลย
มือนั้นนั่นน่ะ
ใช่เขาบอกว่าไปมาจากเมืองนอกเขาจะเอาช็อกโกแลตมาฝากกันอะไรอย่างเงี้ย
หนูจำได้พี่ พี่พี่บิ๊กส่งช็อกโกแลตมาแบบโอ้
เยอะมากช็อกโกแลตของฟินแลนด์
กินกับว่าได้เออแบบมันมันแข็งแล้วมันก็คือคือ
แกะออกเลย
เขาแช่แข็งมา
คือไม่ คือแม่ไม่บ่มักช็อกโกแลตที่มันเป็นก้อนๆใช่ไหมแต่ว่าคันว่า
เอาเอาเอาไว้นั่นก็ได้ค่ะแม่
ไม่เอาออกเลยเนี่
แบบราดมันกินแบบ
พอเหรอ
ยมันจะเป็นอันนี้
ไม่ไหวแล้วหิวนะ
เพราะว่ามันเอาถือไว้ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
ดีนะที่เราวันนี้เราซื้อทรีทเมนต์มาแล้วเนาะ ไม่งั้นหัว
ใช่
มัน
เลิศเลิศเลิศ
เราก็คือแบบ
มันจะได้เอาออกไงเอาซื้อทรีทเมนต์มา
ใช่
ไปเอาน้ำก่อนได้ไหมไม่ไปเอาน้ำป่ะ
ก็ดีแล้ว ฮะ
น้ำเย็นเสื้อน้ำ
เอาน้ำตาลไปเอาน้ำมาให้แม่หน่อย
มีไม่ใคร พี่น้ำไผ่นั่นไว้
เอออ๋อ
อู้ย
หัวเป็นห้างไกลเลยพี่น้องโอ้ช่วยด้วย
มันก็เจ็บอยู่เลยมันก็
อ๋อเจ็บ แต่ว่าก็เพื่อคนดูทุกคนนะคะ
มึงที่ละ
ป้าบางที่แหละพี่น้องมึงมึงสภาพผมคุณนะแต่ละมือคุณนะ
เอาแม่จุงกับไซวีกันนี่
แม่เอาแม่จุนคือผมงามแท้ทำไมผมไม่งามไม่ใช้ใช้อะไรคะ
เอาใส่ผัวสา
อ๋อยแม่
น้ำตาลไปเอาน้ำมาให้แม่อยู่
น้ำตาลไปเอาน้ำให้อยู่นะคะวันนี้ ใช้ energy เยอะอีกแล้วพี่น้องคะ
มึง ถอดก็ได้
เราก็ได้บอกใช้ energy ไปเยอะอีกแล้วนะคะวันนี้แบบ
ถอดแล้วก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งมึงเนี่ย
เป็นแบบเป็นเฟียนแบบเป็นลุคลุคแบบเมียฝรั่งสายฟอจริง
สายฟอไปเลย ฟอฟอ
สายฟอไปเลยนะคะวันนี้
เตยเอ้ยตุยอย่ามาหัวขวนเด้อมีคนนั่งหัวขวนอยู่ข้าง
ไอตุยแอบไอตุยแอบนำนางยิ้มนะคะพี่น้องค่ะ
ๆนั่งยิ้มว่าแม่ข่อยคืองามแต่กสิบางเสือนะ
อื ม
ฮะ มีคนถามหาอยู่แม่จุนคือบอสไปไทยกับครูจินเนี่ยเอ้ยสิมีโอกาสได้ทายอยู่ค่ะพี่น้อง มีแตะลูกกันแล้วบ่มีโอกาสได้ทายเพราะว่าลูกงานหลายง่ายง่ายนอกจากสิ
แมน แมนพี่น้องค่ะ วันนี้
นอกจากสิเอาเสือมาให้จังสิได้ทายยังสิน่ะนะ
วันนี้พี่ตุ้ยก็วุ่นทั้งวันใช่ไหมคะพี่ตุ้ยวุ่นเนาะเห็นพี่ตุ้ยอ่านบอกแทบจะไม่มีเวลามาแต่งตัวเลยเนาะ
แมน
แต่งตัวคำ
เมมไอตุ้ยแต่งตัวค่ะเพราะว่าอาจจะยุ่งในเรื่องของการเตรียมงานนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะคือสีเขินแหละเนาะมาเกย
ลูกสาว อ่ะลูก ลูกเอาหน้ามาให้นะคะน้ำตาลไม่รู้ไปไหนนะคะก็เลยอยู่
น้ำตาลน่าจะได้น่าจะไปทำธุระสักอย่างนะคะ
อืม ทำธุระอีกสักแบบ
ที่จริงหนูเอาน้ำมาแล้ว
ก็อยู่กับโกกีเนี่ยแหละค่ะพี่น้อง
ค่ะ
อุ้ย เป็นจังไดคะโชว์วันนี้
เต็มสิบให้กี่คะแนนคะทุกคนคอมเมนต์มาได้นะคะ
เออโชว์วันนี้แม่นาคพระโขนงแม่
อ่า เลิศมากเลยเนาะ
แม่นาคพระโขนงแล้วก็จะมีเอ่อเพลงล่องใต้นะคะของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ
ใช่เปิดตัวพี่บีกนะคะ
เปิดตัวบิ๊กนะคะพี่น้อง โอ๊ยโอ๊ยแม่กับขั้นขึ้นกันละอืม
ไม่บ้างเนี่ย
อืม
หนูกะ เริ่มแบบอันนี้อยู่
เฮาก็สิได้เพราะว่าสิได้แยกย้ายเพราะว่าเพราะว่า
หนูก็เริ่มเจ็บหัวปกติแล้วเวลาไลฟ์สดอย่างนี้แม่แม่นอนเวลากี่กี่โมงคะแบบกว่าจะถึงบ้านกว่าจะได้หลับตาลงนอนจริงๆใช่ไหม
บางวันก็นอนที่นี่นะคะเพราะว่าเรามีห้องคอสตูมของเราไง
อ๋อหลังจากมีห้องคอตูมแล้วใช่ไหมคะ
แม่
หมายถึงว่าแต่แต่ละครั้งที่ไลฟ์สดนะคะแม่ได้หลับตานอนลงอีหลีนะตอนจักโมง
ตีสี่
พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งขี้ผาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคือเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นมาจะเช้าเลยดิเพิ่นมา
ตีสี่แต่รอบรอบที่ยี่สิบนะพี่น้องก็คือว่าสีเฮ็ดสูตรให้ทั้งสี่คนเลยนะคะ
ค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
สี่คนเลยทั้งตุ้ยทั้งเคสนะคะตุ้ยเคสแน่ แล้วก็ น้ำตาลแล้วก็โกกินะคะพี่น้องเฮาสิเฮ็ดให้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ดีใจพี่น้องค่ะแบบมีคนคอย support แล้วมีค่อยมีคนให้กำลังใจแล้วก็
ไม่ก็คือสิ่งที่
แล้วก็ให้คำสนับสนุน
เอฟ ซี พูดบอกว่าสอนน้องออเดอร์สอนน้องออเดอร์จูนสอนน้องออเดอร์กับกระสอนตลอด
อืม ขอบคุณนะคะ
กระสอนตลอดสิ่งไหน สิ่งไหนที่มันทำให้เราบั่นทอนจิตใจ
เราก็มองข้ามเนาะ
เราก็มองข้ามแล้วก็ก็คือเราก็ต้องปล่อยวาง
ค่ะ
กินน้ำโคออกโซเชียลกันนะ
เราเฮ้า เฮาเก็บเอาที่พี่น้องแบบว่าบ่เป็นพี่น้องหรอก เราเก็บเอาคำที่เขาติเรา
ค่ะ
มาเป็นแรงผลักดันนะคะ นี่คือการสอนลูกนะคะพี่น้องบ่ต้องไปคิดว่าเจ้าของน้อยใจหนูเฮ็ดบ่ดีบ่แม่หนูเฮ็ดบ่ดีบ่แม่
ค่ะ
อย่าไปคิดจังซี่นะคะอ่าคือจังแม่เคยบอกให้พวกหนูฟังนั่นแหละทำสิ่งไหนทำแล้วทำแล้วมีความสุขทำ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะ บางคนกะแม่กะลงอ่านอยู่ในเวลาเขาลงกินน้ำกันสามคนก็จะก็บอกว่าโอ๊ยอืมมันน้ำตาลอย่างนู้นอย่างสี่แต่ก็คือบอกว่าพยายามสิบ่บอกให้ลูกแบบว่า นะ พยายามจะไม่พูดให้
ค่ะ
ค่ะ
ให้
ไม่เข้าใจ
ให้ลูก แบบว่าเล็กน้อยซุมื้อนี่ถ้าได้ฟังคำอหย่างที่บ่ดี
บั่นทอนจิตใจ
บั่นทอนจิตใจนะคะอ๋อน้องเคสมาแล้วค่ะลูกน้องเคสสวัสดีค่ะหน่อย
น้องเคสน้องเคสโดเรมอนน้อง
น้องเคสโดเรมอนนะ
น้องโกกิคิตตี้ น้องน้ำตาลอะไรคะ
อ่า
งูสิง
โอ้ยงูสิงนะ
โอ้ เกงเจ้าเกงเจ้าของละแม่
จะยากไม่แกล้งค่ะ พูดความจริงอะค่ะพ่อ
นะคะ
อ๋อน้ำตาลชอบกินงูสิงนะ
ชอบกินงูสิง
เฮากับสิอยู่
คะ
ว่า
กันเป็นครอบเป็นครัวเฮาบ่ได้แบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะคะ พี่น้อง คือพี่น้องที่มองมองมองมาตลอดบางเทื่อ
ก็อยังน้ำกันนี่พี่น้องอ้อมขาอ้อมเอว
อยู่นำกันตลอด
แม่แม่ปิด
อ้อมขาอ้อมเอวอาจจะไม่ได้อ่านแท่นกล่องมาทุกมุมเลยเนาะ
นะคะ อยู่
เพราะว่าแต่ละคนก็มีมีภารกิจตัวเองแบบอยู่เสียห้อสิแพนกล่องไปกันบ่เป็นตะเบิงเนาะแม่เนาะ
แมน แมน แมนแมนนะคะ
อืม
โอ้ยจะสิบนาทีแล้วคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ในสิ่งที่พี่น้องคิดถึงเฮาสามคนนะคะสามคนที่เราคิดถึงกันสามคนที่ FC คิดถึงพวกเรานะคะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะคะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องจูนชาแนล
ค่ะ
สิ่งใดที่บ่ดี สิ่งใดที่ดี พวกจูนกสิเฮ็ดให้มันดีดีๆขึ้นไป สิ่งใดที่บ่ดีกสิเหมือนติเพื่อก่อนะคะพี่น้องก่อเฮ็ดจังใดเพื่อสิให้การพัฒนาของลูกๆแต่ละคนนะคะ
ค่ะ
บอนว่าบอดบิ๊กบอดแพ้วบอดบิ๊กบอดแพ้วก็สอนคือกัน
ค่ะแม่
บอนว่าจูนสิสอนคนเดียวพี่ๆทุกคนที่ให้ความร่วมมือนะคะ พี่น้องเออนี่แหละก็อยากให้โกกีเออทำดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเฮ็ดดีขึ้นเรื่อยๆน้ำตาลบ่อยู่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
พี่น้องก็เลยว่ากับโกกีนี่แหละ
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวทีนี้ส่งท้ายคลิปนะคะแม่ให้แม่สรุปแบบคร่าวๆว่ารอบนี้เป็นยังไง
อืม
แล้วรอบต่อไปควรที่ควรที่จะมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ารอบนี้
ให้แม่พูดเนาะ
อ่ารอบนี้จะพูดจะพูดออกจากใจเลยในมุมมอง
ในมุม ของหนู
มุมมอง ถ้าจูนไม่ใช่นักแสดง จูนเป็นคนดู จูนซื้อตั๋วเข้าไปดูนะคะ จูนสิมองว่าทำไม แต่ละรอบเขาไม่ได้เข้าข้างฮันนี่ห้ามนะมาเขาไม่ได้เข้าข้างทำไมการพัฒนาของเด็กๆทำไมมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะมีคนสอน
ขอบคุณค่ะ
มีคนสอนสอนแล้ว สอนแล้วพ่อสอนแล้วแล้วแต่เขาเจ้าว่าเสียเขาเจ้าสิเก็บไปพัฒนาหรือบอกเก็บไปพัฒนาก็ยาก
ค่ะ
นะคะ วันหนึ่งเราเห็นลูกเราประสบผลสำเร็จ เห็นน้องสาว เห็นทุกคนประสบผลสำเร็จ ทีมงานทุกคนประสบผลสำเร็จเราก็ดีใจนะคะ
ค่ะ
มันว่าจะเป็นบอสบิ๊กบอสแพ้วก็ดีใจด้วยกัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะเออพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ โอเคนะคะ คลิปนี้เอาไว้สำหรับฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องจูนชาแนลด้วยนะคะแล้วก็
และช่องน้องโกกีนะคะ พี่น้องตอนนี้นะคะ ช่องน้องโกกีเบอรี่ก็มาเกือบจะครึ่งทางแล้วนะคะก็คือก็คือการที่เราเหตุการที่เราทำ
อืม
YouTube นะแม่เนาะการที่เราเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยสิ่งที่จะการันตีว่าเราเป็นยูทูบเบอร์ได้ก็ต้องมีโล่ใช่ไหมคะแม่
อืม
ตอนนี้หนูก็มาเกือบจะ
อืม
เกือบจะถึงฝั่งฝันแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็แปดหมื่นสามพันกว่าๆแล้วนะคะจะแปดหมื่นสี่แล้วนะคะ
แมน
ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามแล้วก็คิดว่าเรื่องนี้บ่เกินสิ้นปีนะจะได้เห็นโลงเงินของหนูนะคะ
อืม
ก็ต้องขอบคุณนะคะ เดี๋ยวรอชมติดต่อๆไปเลยค่ะ
และก็ฝากช่องของน้ำตาลหวานน้อยด้วยนะคะที่
ใช่ค่ะน้องเป็นน้องใหม่เนาะช่องใหม่
แนนและก็สีและก็มี FC ของของทุกๆคนนะคะ
ค่ะ
ที่เขามาติดตามบ้านบ้านแสงทองฟินแลนด์นะคะ
ค่ะ
รักพวกเราน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ
ค่ะ นานๆค่ะ
แต่ถามว่ามี FC หมื่นหมื่นในมือนี่กับว่ามีพวกเขาในมือนี่คือกัน
แต่ว่ามีพวกเรา
ไปแล้วนะครับ วันนี้ขอบคุณค่ะเจอกันวันเอ่อ
รอบหน้า
รอบหน้าครั้งที่ ยี่สิบ นะคะ มีอะไรดีๆมาให้ดูแน่นอนนะคะ โอเคไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบา ย